ู่รักสุดฮอตทะเลากันฝ่ายหญิงโพสต์งอบอกพบคนงอนเก่งครองรักการมานานยังไม่แต่งงานแต่รับมั่นคงมากค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มสุดฮอตโอบนิธิและนางเอกสาวมะปรางอลิสาคบหาดูใจกันมานานกว่า4ปีมีแต่โมเมนต์หวานหวานให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมล่าสุดไม่รู้มีเรื่องอะไรกันที่สาวมะปรางโพสต์ภาพคู่หนุ่มโอบผ่านอินสตาแกรมอลิสา พร้อมระบุข้อความในเชิงงอนหนุ่มโอบว่าช่วงนี้พบคนงอนเก่งหนึ่งอัตราชื่อย่อโอบแต่งานนี้แฟนคลับขอฮากับชื่อยอ่อชื่อย่อที่มาเต็มมากแม่อย่างไรก็ตามไม่รู้หนุ่มโอบงอนอะไรแต่ก็งอต่อไปนะจะสาวมาปรางเอาใจช่วยจ้า